สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟเมกะโมโต
ผมเม้นไม่การมาโตครับ
พอ BM ก็จะเป็น BM รัวๆวอลโว่ก็จะรัวหน่อย
แน่นอนฮะ ครับผม
วันนี้จัดให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วสำหรับท่านใดที่พลาดซีรีส์5ไปรอบที่แล้วนะครับ
ครับ
ผมจัดมาให้สีน้ำเงินเงาฉ่ำสวยทั้งคันภายในสีเบจ
ครับผม
นะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า BMW Series 5นะครับรหัสของเธอนั่นก็คือ E39 ฟังดีนะฟังดีก่อนนะ
ครับ
523i นี่คือรหัสตัวถังเขา
ใช่ฮะ รหัสเขาครับผม
รถคันนี้นะครับความพิเศษของเขานะครับมีการเพิ่มพลังมาเรียบร้อย
ว่ามาฮะ
เปลี่ยนเครื่องใหม่ตรงบล็อกตรงรุ่นของเขาแต่รหัสเครื่องเป็น 525 แจ้งลงเล่มแล้วเรียบร้อยรถคันนี้เป็นปี
ครับผม
2001 ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ มาฮะคุณผู้ชมมาต่อมาจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาชมเจ้า BMW Series 5 นะฮะ E39 คันงามคันนี้นะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มตั้งแต่ข้างหน้าฮะ
ครับ ครับผมเรื่องข้างหน้าเลยนะครับผมโลโก้ BMW นี่สภาพใหม่สวยงามแล้วนะครับผมโครเมียมเงาๆเลยสีสันชัดเจนนะครับผมจมูกหน้าคันนี้เป็นสีดำมาแล้วนะครับผมก็ดูดีเลยไม่มีซี่หักไม่มีฟันหลอนะครับผมพอมาแถบ M34 มาด้วยนะก็ดูสปอร์ตดูดีเลยนะครับผมทะเบียนนี้ก็ แอบสวยแล้วกันมันเป็น 9 หน้านะ9กไก่ฮอนคู่1686กรุงเทพมหานครนะครับผมอันนี้แอบสวยก็ให้กับรถไปนะครับผม
อ่ะ ครับผม
กรอบไฟหน้านี่บอกเลยว่าใสสวยงามมากๆนะครับผมไฟวงแหวนเขาเป็นไฟหรี่ก็ติดคมนะครับผมตาโปรเจคเตอร์ใสสวยงามเลยแล้วก็ไฟตัดหมอกนี่บอกเลยว่าสภาพใสสวยงามมากๆเลยครับ
ครับผมมาถึงสีตัวถังนะฮะคุณผู้ชมครับสีน้ำเงินหรือ Midnight Blue นะสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน
ใช่แล้ว ใช่ครับผมแล้วก็คันนี้มีการเปลี่ยนล้อมาเป็นล้อลาย M Sport ด้วยนะครับผมสภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมยางกู๊ดเยียร์ดอกยางก็ยังพร้อมใช้งานได้อยู่ครับ
ครับ ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะเรามาดูนะฮะมิติฝั่งด้านขวานะฮะว่าความสวยงามของเธอนะอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะสีสันนี่ตัดทิ้งไปเลยนะฮะเพราะว่าผมบอกแล้วนะว่าสวยเงาฉ่ำทั้งคันคิ้วโครเมียมตัดทุกอย่างขอบกระจกสวยงามมาอยู่ในสภาพที่ดีมาก
ใช่แล้ว ใช่แล้วแล้วก็คิ้วของเขาด้านข้างก็แนบสนิทยังสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมคิ้วโครเมียมบนล่างทุกอย่างนี่เงาสวยงามวิ่งสวยงามมากๆเลยนะครับผมส่วนล้อหลังนี่เป็นล้อ M Sport เช่นกันนะสภาพล้ออันนี้ก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ดอกยางกู๊ดเยียร์พร้อมใช้งานครับ
มาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายเลยนี่เรือนไฟถือว่าสภาพใสสวยงามมากๆเช่นกันนะครับผมไฟวงแหวนเป็นไฟหรี่ก็ยังติดครบปกตินะแล้วก็ตาโปรเจคเตอร์นี่ใสกิ้งสวยงามเลยแล้วก็ไฟตัดหมอกเขายังคงใสสวยงามอยู่เช่นกันนะครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะตัวถังฝั่งด้านซ้ายมือผมฮะเช่นกันฮะสวยงามเดิมทุกจุดจริงๆคันนี้ฮะ
ใช่แล้วครับผมนี่ล้อแม็กด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายล้อแม็กเขาก็ยังถือว่าสภาพอยู่สวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมยางกู๊ดเยียร์ก็ยังพร้อมใช้งานอยู่นะภาษีคันนี้ป้ายที่รถเนี่ยมันเป็น 11 กันยา 2566 แต่ต้องบอกว่าอันนี้ผมเป็นคนต่อเองกับมือเลยเป็นปี 67 เรียบร้อยแล้วก็ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยใช้ยาวเกือบเต็ม
ครับ
1 ปีกันยาวๆไปเลยครับ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะลองมาดูนะฝั่งด้านซ้ายนะฮะว่าสวยเรียบหรูดูดีขนาดไหนนะฮะกับรถเดิมๆแบบนี้ที่ใครหลายๆคนนะถามหากันเข้ามาว่าพี่เข้ามาหรือยัง E39 ผมบอกเลยนะต้องไวนะ
ใช่แล้วครับผมเพราะ E39 จริงๆก็เป็นอีกรุ่นที่ขายค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็นี่จะให้ดูรีโมทเปิดกระจกนิดนึงนะครับผมกดปลดล็อกค้างไว้อย่างงี้นี่เดี๋ยวเราล็อก
ใช่
กดล็อกปุ๊บปลดล็อก นี่แล้วก็ปลดล็อกค้าง นี่กระจกเขาก็ยังลงใช้งานได้ปกติทั้ง4บานนะครับผมเวลาเราเก็บเข้าก็กดล็อกรถกดค้างเช่นกัน
ครับผม
นี่เขาก็จะขึ้นทั้ง4บานนะครับผมก็ระบบเขาอันนี้ยังคงใช้งานได้ปกติอยู่นะครับผม
ใช่ฮะ
มาต่อด้านหลังนี่เลยคมสันด้านหลังเขาก็สวยงามเช่นกันคิ้วทุกอย่างแนบสนิทสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ล้อ M Sport นะครับผมสภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยงามนะยางกู๊ดเยียร์พร้อมใช้งานครับ
มาดูด้านบั้นท้ายและความสวยงามอลังการของเธอกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมนี่เลยไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายนะครับผมเป็นไฟท้ายโน้ตคู่แท้ๆนะครับผมเพราะคันนี้ก็เป็นโน้ตคู่แท้มาอยู่แล้วนะไฟของเขาสภาพสวยงามเลยและเป็นของเฮล่าแท้ด้วยนะครับผมแล้วก็โลโก้ BMW นี่ใหม่สวยงามเลยครับผม
ครับผมคุณผู้ชมฮะโลโก้ด้านหลังนะคุณผู้ชมครับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะเป็น 525i นะคุณผู้ชมครับผมไฟท้ายฝั่งด้านขวามือผมสวยงามเช่นกัน
ใช่แล้ว แล้วก็เป็นเฮล่าแท้เช่นกันนะครับเปิดฝาท้ายด้วยรีโมทเลยกลึกนี่ใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โหอยากจะให้ดูจริงๆนะฮะว่าความใสของเธอนะพรมทุกอย่างนะของเดิมจากโรงงานสวยมากคุณผู้ชม
ใช่ครับผมแล้วก็มีการตัดพรมกระดุมเพิ่มมาให้ด้วยนะครับผมพรมกระดุมเขาก็ยังอยู่สภาพสวยงามนะแล้วก็ผ้าเดิมของเขานี่ยังสวยงามเลยนะแล้วก็ยางของ BM เดิมเขานี่เป๊ะๆยังคงใช้งานได้ปกติอยู่นะครับเปิดออกมานี่ล้ออะไหล่เดิมแม่แรงแขนเดียวของเขาก็ยังอยู่นะครับผมอันนี้กล่องนี้เดี๋ยวผมติดคุณผู้ชมไว้นิดนึงเดี๋ยวผมจะหากล่องใหม่ให้
ครับผม
คือเครื่องมือเขาก็ยังมีอยู่หลายชิ้นแหละค่อนข้างครบแต่ว่าพอดี
ครับ ไอตัวบิดมัน
คามือผม ตัวบิดมันผมไปทำหักเดี๋ยวอันนี้ผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับผมก็เอาให้ใช้งานได้นะแล้วเครื่องมือเขาก็ยังมีอยู่ประมาณนึงนะครับผม
ครับ ครับผม มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมครับ
ครับผมเครื่องยนต์คันนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วมีการวางใหม่เป็นเครื่องบล็อกเป็น525ไปแล้วนะครับผมเครื่องยนต์เขาก็จะเป็นเครื่องยนต์6สูบเรียงเบนซิน 2,500 ซีซีครับผม
รับรองนะฮะคุณผู้ชมฮะโอ้วิ่งตืดกว่าของเดิมแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับและอีกอย่าง
ใช่ครับผมแล้วก็ ครับ
นะคุณผู้ชมครับผมคันนี้เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะบอกไปเลยนะผมรับประกันเช่นเคยว่าเดินทางไกลได้นะไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะ
ครับผม ใช่ครับผมแล้วก็ของแต่งคันนี้นี่เขามีคำโชคแต่งมาให้ด้วยนะครับผมต้องบอกเลยว่าของแต่งตัวคำโชคนี้หาไม่ง่ายนะครับผมก็เป็นแบบ
นี่ ไง ครับผม
เขาเรียกว่างานอลูมิเนียมด้วยนะ
ครับ
แล้วก็พี่ก๊อฟนู่นเลยนี่สติ๊กเกอร์เดิมตัวที่เป็นมอก้อยังอยู่เดิมครบนะครับตัวกันความร้อนเขานี่เลยยังอยู่ครบถ้วนครับผม
มอก มาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับผมอนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผมแผงประตูฝั่งข้างซ้ายเลยนี่เบาะหนังซีเบของเขาผมสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับช่องลำโพงนี่ไม่มีแตกหักเลยนะช่องแอร์สวยงามเลยนะครับลายไม้เงาสวยงามมากๆเช่นกันนะนี่โลโก้แอร์แบ็กอยู่ครบๆนะครับผมแล้วก็ได้ไม่มีขาดนะช่องใส่ของหน้าหลังขาวสะอาดเลยนะครับมากระจกไฟฟ้ากันนี่เลยลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ลื่นๆปกตินะครับอ่ะพี่เบนซ์ปรับข้างไฟฟ้าหน่อยครับ
จัดไปฮะซ้ายฮะ
ซ้ายครับ
ขวา
ขวาครับ
ขึ้น
ขึ้นครับ
ลง
ลงครับผม
มาฮะคุณผู้ชมฮะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะฮะว่าภายนอกอะผมบอกเลยนะว่ากริปแล้วนะฮะข้างในนี่กริปกริปเอาไปเลยนะฮะสองกริปนะฮะคุณผู้ชมครับผมดูเบาะนะฮะทุกอย่างสวยงามไม่มีแตกไม่มีขาดทั้งเบาะนั่งพนักพิงฮะไป
ใช่แล้วครับ
test ระบบไฟฟ้ากันฮะ
ครับผมนี่เลยเริ่มจากเดินหน้านะครับแล้วก็ถอยหลังนี่แล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น ลงแล้วก็หัวหมอนนะครับขึ้นแล้วก็ลงนี่ใช้งานได้นะครับ
ครับผมมาด้าน dashboard หรือด้านคอนโซลหน้าของเธอนะซึ่งเป็นคอนโซลเดิมนะคุณผู้ชมครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะคุณผู้ชมครับผมตัดด้วย trim ลายไม้สีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้โอ้โหเพิ่มความ
ใช่แล้ว
เด่นสง่าเป็น luxury มากๆนะช่องแอร์ทุกอย่างยังคงเป็นของเดิมของเธอนะคุณผู้ชมครับ control แอร์วิทยุทุกอย่างเป็นของเดิมของเธอมีที่วางแก้วน้ำให้อีก2ใบฮะระบบเกียร์อัตโนมัติฮะคุณผู้ชมครับผมและตรงนี้นะฮะเก๊เคียบุรียังอยู่นะพร้อมเศษเงินให้คุณผู้ชมไปขึ้นทางด่วนกันด้วย
ใช่แล้วครับ เอาไปขึ้นทางด่วนได้เลย
เอาขึ้นทางด่วนกันด้วยนะคุณผู้ชมครับผมแล้วก็มีที่วางของให้เล็กๆน้อยๆนะ
<laughs> ครับผม ครับ
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับผมฝั่งขวาคนขับเลยนี่สภาพหนังซีเบตของเขาสวยงามมากๆเช่นกันนะครับผมลำโพงข้างบนไม่มีแตกหักเลยนะช่องแอร์สมบูรณ์เลยลายไม้เงาสวยงามเช่นกันนะครับฝั่งคนขับนี่โลโก้แอร์แบ็กชัดๆเช่นกันได้ไม่มีขาดไม่มีปีนะแล้วก็ช่องใส่ของฝั่งขับเนี่ยขาวๆสะอาดเช่นกันนะครับผมมากระจกไฟฟ้าเลยนี่ลง ขึ้นนี่ใช้งานได้ปกตินะครับอ่ะเดี๋ยวปรับข้างไฟฟ้าให้ชมนะครับ ไปทางขวาซ้าย ขึ้นลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดคือเบาะคนขับนะฮะคุณผู้ชมลองดูดิฮะว่ามันสวยมันขาวมันสะอาดจริงอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมครับทุกอย่างผมเอา
ใช่แล้ว
ลูกตาผมเนี่ยการันตีให้คุณผู้ชมเลยว่าสวยมากคุณผู้ชมไม่มีแตกไม่มีขาดนะได้ดูดิโอ้โหเรียงตัว
ใช่แล้ว โอ้เรียงสวยงาม
กันอย่างกับมดเดินนะคุณผู้ชมครับผมต่อมาระบบไฟฟ้า
ใช่แล้วครับ นี่เลยเริ่มจากเดินหน้าครับนี่ใช้งานได้นะครับถอยหลังแล้วก็พนักพิงนะครับผมขึ้น ลงแล้วก็หัวหมอนนะครับขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ
มาดูด้านพวงมาลัยของเธอกันบ้างนะคุณผู้ชมครับพวงมาลัยเดิมๆตัว K แบบนี้สวยงามนะโดดเด่นด้วยโลโก้ BMW มาพร้อมด้วยระบบ SRS หรือว่า Airbag นั่นเองพร้อม
ครับ
Multi Function ต่างๆและพวงมาลัยของเธอยังควบคุมได้4ทิศทางลงฮะ
นี่
ขึ้นฮะ
ครับ
หดครับ ยืดครับผม
ไง
มาดูที่ด้านไมล์กันบ้างฮะสวยใสแบบนี้คันนี้วิ่งมาเพียง 192,778 กิโลเท่านั้นนะฮะร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอมไมล์เด็ดขาดฮะบนหัวผมฮะไฟตรงกลางติดทั้งหมดครับบังแดดฝั่งด้านขวาครับเปิดลงมาฮะเปิดนะมีกระจกพร้อมไฟแต่งหน้ามาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคุณผู้ชมครับฝั่งด้านซ้ายมือผมเช่นกันฮะเปิดลงมาครับมีกระจกนะพร้อมไฟแต่งหน้ามาให้จากโรงงานเรียบร้อยเช่นกันนะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ นี่อยากให้พี่ก๊อฟดูอีกหนึ่ง item นะต้องบอกว่า E39 หลายๆคันไม่มีหรือถ้ามีบางคันก็เสียด้วยนะเข็มทิศที่กระจก นี่
ไหนวะ
นี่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 
NE NE
NE นี่
เป็นไงฮะ
นะ North East
เฮ้ย ทำไมไม่เคยเห็นวะ
ยังติดใช้งานได้ด้วยนะ
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นกัน
มีร้านเราเคยรีวิวมาเคยมีบางคันก็มีมาอยู่ครับ
อ๋อเหรอ
อันนี้ใช้งานได้ด้วยนะแล้วก็ดูนี่เลยนี่คันเร่งเนี่ยแป้นคันเร่ง M พักตัวเบรก M ตัวพักเท้าด้านซ้าย M นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นแต่งมาให้นะครับ
มาถึงห้องโดยสารแถว2ด้านหลังกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างขวาฮะ
ครับผมนี่เลยที่แผงประตูฝั่งด้านขวานะครับผมหนังสีเบจของเขาก็บอกเลยว่าสภาพสวยงามเช่นกันนะช่องลำโพงตรงนี้ไม่มีแตกหักเลยนะครับลายไม้ยังคงเงาสวยงามเลยนะแล้วก็ได้ด้านข้างนี้เรียงสวยงามเช่นกันนะครับตรงนี้นี่มีที่เคเบิลนะครับผมเปิดออกมาปิดยังคงใช้งานได้ปกตินะแล้วก็มีช่องใส่ของเล็กๆมาให้ด้วยก็ยังขาวสะอาดอยู่นะครับมากระจกไฟฟ้านะครับนี่เลยลง ขึ้นนี่ยังใช้งานได้ปกตินะครับผมแล้วก็คันนี้ม่านใหญ่ของเขานี่ก็ยังอยู่นะครับผมนี่คล้องไว้เลยแล้วก็ม่านเล็กของเขานี่ยังใช้งานได้ปกติเช่นกันครับ
ครับผมมาดูนะฮะแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือผมกันบ้างนะเริ่มจากสภาพหนังทั้งบานผมบอกคุณผู้ชมเลยสวยน้องๆป้ายแดง
ใช่แล้ว
นะฮะคุณผู้ชมครับทิมทุกอย่างไม่มีแตกนะคุณผู้ชมครับผมเก๊ะเคียบุรีเปิดปิดใช้งานได้ฮะม่านทางขวาก็มีทางด้านซ้ายของเราก็มีนะฮะเกี่ยวได้นะทั้งบานใหญ่และบานเล็กนะฮะคุณผู้ชมครบนะฮะต่อมาเทสระบบไฟฟ้าฮะคุณผู้ชมครับผมลงอย่างลื่นคุณผู้ชมฮะขึ้นอย่างไวนะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้ว
แล้วรถนะฮะตัวถังใหญ่ๆแบบนี้แน่นอนคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องกลัวว่าความเย็นจะไม่ถึงด้านหลังนะ
ครับ
คุณดูเขาให้แอร์มาจากโรงงานนะสามารถควบคุมทิศทางลมแรงลมและอุณหภูมิได้อีกต่างหากนะคุณผู้ชมครับผมมาดูที่นั่งเบาะหลังกันบ้างนะว่าสวยจับใจกันขนาดไหนคุณลองดูดิโอ้โหแม่เจ้าสวยงามจริงนะฮะหนังของเธอนะฮะคุณผู้ชมครับอยู่ในสภาพที่ดีไม่แตกไม่ขาดได้ด้วยทุกอย่างไม่มีร่นทั้งเบาะนั่งพนักพิงฮะต่อมาด้านหลังฮะคุณผู้ชมครับออปชั่นนี่เป็นไงฮะ
ใช่แล้วครับ นี่ ไงลื่นๆใช่
เวลาเราร้อนก็สั่งเปิดได้สั่งปิดได้เหมือนกันเช่นกันนะคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ
และตรงกลางของเธอปึ้งออกมาโอ้โหเท้าแขนอันใหญ่ๆโตไม่ต้องมาแย่งกันวางเลยเธอวางข้างฉันวางข้างหนึ่งสบายใจแน่นอนนะ
ครับผม
ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า E39 525 คันนี้นะครับคุณผู้ชมดูก่อนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูผ้าหลังคาก่อน สวยงามนะครับ ดูดิ สวยทุกจุดเอาม่านลงหน่อยฮะ
ได้
ม่านด้านข้างต้องใช้มือนะครับเป็นแบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับผม
เห็นไหมฮะด้านหลังทุกอย่างสวยงามนะครับ
พี่ก๊อฟเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงจะให้ดูตรงนี้ก่อนที่ผมบอกว่าเข็มทิศยังใช้ได้เห็นว่าตอนนี้หน้าเราทิศไปทางนี้นะ
อ่า อ่า
East ก็คือตอนนี้รถเรามุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออก
เออ
ตะวันออกเนี่ยพอเลี้ยวซ้ายมันต้องขึ้น N เพื่อเป็น North ถูกไหม
เออ
เพื่อให้เป็นเหนืออย่าดูนะพอผมเลี้ยวซ้ายมันจะ N จะ North ให้เราไหม
เดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ค่อยๆนะครับ
ไปฟึบนี่ดูนะ นี่จาก E นะ
เออเว้ย
N E เห็นไหมก็คือเราเฉียงมาทางเหนือแล้วก็เป็น North
ใช้ได้ว่ะ
นะเมื่อกี้ขนาดจาก E มาเป็น N E แล้วก็มาเป็น N
เอ้ยผมเพิ่งเคยเห็นนะไม่ได้มีมาทุกคันเหรอ
ไม่มีทุกคัน
คันอื่นไม่คันอื่นที่บอกว่าเคยมีมาไม่มีมาแล้วเหรอ
รถเราเคยมีจำได้ว่าเป็นสีเทาอยู่คันนึงเป็น
เหรอ
option ปีเดียวกันไล่ๆกันมามันก็จะมีมาให้
อ๋อเล็กๆน้อยๆนี่เป็น option เขานะครับ
ใช่ ใช่แล้ว
เพิ่งรู้ความรู้ใหม่นี่นะครับ
ใช่นี่ช่วงนี้
ทุกอย่างสวยงาม
แล้วก็เมื่อกี้ผมเปิดไว้นี่ปิดลงแค่นี้ใช้ได้แล้วก็วิทยุนี่
เห็นไหมฮะ
multifunction
โอ้ใช้งานได้อีกนะครับ สมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับเอาจัดไปครับ
อ่ะ kick down เลย
นี่เลยครับเป็นไงครับ
พลัง 525
525โน้ตคู่นะครับแน่นอนมันต้องตืดกว่า523อยู่แล้วนะครับใจเย็นๆครับมอไซค์อยู่หน้าครับโอ้โห
เป็นไงจ้ำลงไปที
ลงเนินนะครับคุณผู้ชมครับจำลงไปแล้วครับ
เป็นไงบอกเลยนุ่มหนึบสไตล์แบบซีรีส์5 E39 เลยทีเดียว
ใช่นะครับ
แล้วก็เมื่อกี้ Tiptronic เอ้ยไม่ใช่เมื่อกี้ kick down ใช่ไหมขอ Tiptronic นะ
ครับ
ผลักออกซ้ายดึงลงอันนี้ตอนนี้เป็นที่2เลยนะ
ครับ
2ปื๊ด3นี่นะ4 5นี่ก็ใช้งานได้ปกตินะแล้วก็ cruise control ด้วย
ครับ
เดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บนึงทิ้งระยะนี่อ่ะล็อก cruise control แล้วนี่เพิ่มความเร็วที่โป้งเห็นไหมใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับผม
ครับ
ก็ครบถ้วนเลยก็บอกเลยว่าเครื่องยนต์525ตัวนี้ขับมันมากตืดมากแล้วก็ถ้าคนที่เคยได้ขับตัวที่เป็น523กับมาขับเพิ่มตัวนี้บอกเลยนะว่าต่าง
ครับ
กันชนิดที่ว่ารู้สึกได้เลยเวลาเรากดคันเร่งไปเวลาคันเร่งเขาเรียกเวลาเครื่องมันกวาดแล้วแบบแรงมันต่อเนื่องเนี่ยรู้สึกเลยว่าต่างแน่นอนแล้วก็เกียร์ปกติเลยครับผมทั้ง
ครับ
Tiptronic ทั้งตอนขับคันคานธรรมดาแล้วก็ทุกอย่างระบบเปลี่ยนนุ่มปกติหมดเลยทั้งความเร็วสูงความเร็วต่ำนะครับแล้วก็
ครับ
ช่วงล่างบอกเลยว่าสมบูรณ์ไม่มีกุ๊กกักเลยแล้วก็ feel ของเจ้า E39 เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าผมว่ามันเป็น feel รถยุโรปที่แบบรถยุโรปใหม่ๆในบางรุ่นผมว่ายังให้ไม่ได้เลยดีกว่าในความเป็นนุ่มหนึบของเขาแบบนี้เพราะว่าวันที่
ครับ
E39 เขาออกป้ายแดงมาณวันนั้นเลยนะมันคือ Best Series 5แล้วมันก็ยังได้รางวัลเขาเรียกว่ารางวัล Best Series 5ตลอดกาลเลย
ครับ
ที่มันทำมาแบบดีมากๆ over engineer ทุกอย่างใส่มาแบบไม่ลด cost เลย
ก็คือง่ายๆว่ามันเป็น C5 ที่ดีที่สุดในโลก
นะใช่แล้วต้องบอกว่าณวันนี้ความรู้สึกผมก็ยังให้อย่างนั้นนะเพราะตอนส่วนตัวเองตอนนี้ผมไปใช้
นะใช่ ครับ
E60 แล้ว
ครับ
ทุกครั้งที่มาขับ E39 ผมยังรู้สึกเลยว่าทำไมผมไม่เล่น E39 อ่ะ
ไม่ชอบ
ทั้งที่แบบ feel รวมทุกอย่างผมชอบมันมากเลยนะ
แต่เมียคุณไม่ชอบ E39
ด้วยความที่ว่าแฟนผมเขาตัวใหญ่แล้วกัน
เออ
พอเขาตัวใหญ่มากๆด้วยความที่ว่าพอเป็น E60 เนี่ยเขาจะมี body ที่มันค่อนข้างโป่งขึ้นมากว่าตัวนี้
ครับ
ก็นั่นแหละเสียหายสาเหตุที่เขาไม่ค่อยชอบตัวนี้เท่าไหร่
ครับ
แต่ส่วนตัวผมมาบอกเลยนะถ้าผมเป็นคนเล่นรถลึกๆนะผมชอบตัวนี้มาก
ก็แล้วแต่คุณผู้ชมจะเลือกเพราะ E39 กับ E60 ราคาก็ต่างกันอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับผม
นะครับมาทดลองขับจริงกันได้ที่เมกาโมโตนะครับสวยๆแบบนี้นานๆทีมีเข้ามานะครับ
ใช่แล้ว
ต้องบอกกับคุณผู้ชมเลยนะครับว่ารถที่เมกะโมโตนะครับเราคัดสภาพทุกคัน
ครับผม
คันไหนสวยบอกสวยคันไหนบอกขายตามสภาพนั่นคือขายตามสภาพ
ใช่ครับ
ผิวพรรณสวย
ครับผม
ภายในสวยสีเบจถูกต้องตามตำราอย่างที่คุณผู้ชมหลายๆท่านอยากได้
ใช่เลย ครับ
โน้ตคู่เพิ่มพลังมาแล้วเป็น
2 5
525 body เขาตอนเป็น 523 ตัวนี้ก็คือ body โน้ตคู่แท้อีกเช่นกัน
ใช่ครับ
ไฟทงไฟท้ายทุกอย่างใช่โน้ตคู่หมด
ครับ
สวยเดิมแบบนี้นะครับเอาไปเลยครับราคาแค่ 259,000 บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้อีกครับ
เริ่มต้นดาวที่ 109,000 บาทนะฮะคุณผู้ชมครับ
อย่าลืมนะครับไปดูมาให้ครบทุกที่ก่อนแล้วมาดูที่เราเป็นที่สุดท้ายนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมกะโมโตครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้านเมกะโมโตนะครับ